สวัสดีครับ นี่ขาอ่อนของเรานะครับ เขาปั่นมาถึงคนสุดท้ายนะครับ ไม่ไหวเลยครับ ไม่ไหวเลย นี่ครับน้องภูมินะครับ สุดยอดเลยครับ อ้าวยิ้มอย่างเดียวไม่พูดอะไรเลย นี่ครับโอ๊ตนะครับ
ขาแรงครับ
ไอเต้ยนะครับ ขาแรงครับ
ขาแรงครับ
สองคนนี้ครับ แล้วก็ไออาร์มครับนู่นครับ
<laughs> ขาแรงครับ
มันเอากับสะพานอยู่ครับ
ดูร
ขาแรงครับ
ถของเต้กับของอาร์มนะครับ โอ้โห
นี่ครับ
ไม่ใช่เสือหมอกธรรมดาครับ เสือหมอก
นี่ครับเทอร์โบนะครับ
คันเทพครับ <laughs> ดูเอาของเต้ครับ
ของคันนี้นะครับมาถึงสองคันแรกเลยนะครับ
ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ
นี่แหละครับ น้องไก่ของเรา
น้องไก่ของเรา
เขาชอบดูรายการ VR มาก เขาถ่ายวิดีโอลงเฟซ
<laughs> ได้เกิดนะครับ
นายนะ
ได้เกิดแน่
ได้เกิดเลยนะครับ นี่ครับ บ้านแก้ง
นี่คือบ้านแกงครับมาดูป้ายครับ
ผ่านบัตรแจ้งถ่ายป้ายด้วยครับถ่ายป้ายด้วยถ่ายป้ายถ่ายป้าย
ป้ายสวยงามมากครับ
นะครับ
แจ้ง
นี่ครับสะพานบ้านแก้งนะครับ
ป้ายครับพวกเรา
ครับผม
มันงาน
กูมาแล้วว่าบันแกงเข้ามา เอาไฟพานมึงอีกละเงินเหรียญลง10 บาท เออเอาขวัญเวลาเขาเล่นน้องไฟเขาเล่นอยู่ตรง
อ้าว
ครับ
ฮะ
เออ
นี่ครับโอ๊ต VR โซนะครับ
นี่ครับจักรยานผม แฟนซีผมเลยครับ
สวัสดีครับพี่เต้ยไม้แตกไม้ครับสวัสดีครับ
ครับผมขอจบการรายงานเพียงนี้ครับ เจอกันใหม่ครับ